สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวภัทรสุดา ชุ่มชื่น เลขที่ 58 ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาเวชระเบียน ชั้นปีที่ 2 นะคะ วันนี้จะมานำเสนอ SQL นะคะ SQL คือ Structure Query Language นะคะ SQL เป็นภาษาคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมเพื่อบริหารจัดการระบบฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ โดยเฉพาะ โดยภาษา SQL สามารถใช้งานได้กับโปรแกรมประเภทระบบฐานข้อมูล ได้เกือบทุกโปรแกรม ภาษา SQL มีหลักการทำงานสำคัญ 4 ประเภทด้วยกันคือ การดึงข้อมูลที่ต้องการคือ select query การแก้ไขข้อมูลคือ update query การเพิ่มข้อมูลคือ insert query และการลบข้อมูลคือ delete query นะคะ ค่ะสำหรับ SQL วันนี้เราก็จะนำเสนอเป็นการ or และ and นะคะ คือการตั้งเงื่อนไขข้างซ้ายและข้างขวาว่า or ก็คือคำสั่งที่ข้างใดข้างหนึ่งเป็นจริงก็ได้ หรือ and ก็คือข้างใดข้างซ้ายและข้างขวาต้องเป็นจริงเท่านั้นนะคะ ค่ะ นี่คือตาราง work นะคะ ก็จะมีจำนวน 5 record นะคะ ก็จะมี ID name name last name job salary ที่เรานำไปใช้ในการทำคำสั่งตามเงื่อนไขของเราในวันนี้นะคะ ค่ะสำหรับคำสั่ง or นะคะ คือเงื่อนไขข้างซ้ายและข้างขวา มีข้างใดข้างหนึ่งเป็นจริงตามเงื่อนไข ตัวอย่าง select star from work where job เท่ากับ government or salary มากกว่าหรือเท่ากับ 7,500 คำว่า or ของเรานะคะก็คือ job จะเป็น government ก็ได้ หรือจะมีเงินเดือนคือ salary มากกว่าหรือเท่ากับ 7,500 ก็ได้นะคะ ก็คือสิ่งที่โชว์ขึ้นมาก็จะมีอยู่จำนวน 3 record นะคะ คือ job มี government แล้วก็ cook นะคะ แล้วก็ salary มีเงินเดือน 12,000 15,000 แล้วก็ 7,500 นะคะ สิ่งที่เราโชว์มาก็คือมาจากการตั้งเงื่อนไขว่า or นะคะ ค่ะสำหรับคำสั่ง and นะคะ คือเงื่อนไขด้านซ้ายและด้านขวาต้องเป็นจริงเท่านั้น ตัวอย่างนะคะ select star from work where job เท่ากับ government and salary มากกว่าหรือเท่ากับ 15,000 นะคะ จากตัวอย่างนะคะก็คือเราเลือกตารางมาทั้งหมดจากของ work นะคะ แล้วก็เราใช้คำสั่ง where เลือกช่อง job ที่มีชื่อว่า government และ salary คือเงินเดือนต้องมากกว่า 15,000 เท่านั้นนะคะ สิ่งที่โชว์ขึ้นมาของเราก็จะมีแค่1 record นะคะ คือ job ที่เป็น government เท่านั้น และเงินเดือนเป็น 15,000 บาทเท่านั้นนะคะ